สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าและ เอฟ ซี ช่องตุ๊กตุ๊กรถมือสองนะคะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกก็จะมีรถสวยๆมารีวิวให้ทุกๆท่านดูเป็นประจำนะคะ คันนี้อยู่ข้างหน้าของเรานะคะ จะถูกจะแพงเราแดงไว้ก่อนนะคะ คันนี้ก็จะแดงดุ เข้ม แบบนี้เงาเงา แบบนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปสวยๆในครั้งต่อๆไปที่มีการลงรีวิว ให้ทางลูกค้า เอฟ ซี หรือท่านใดที่สนใจ รถนะคะ ก็มาติดตาม กันได้นะคะ วันนี้นะคะจะพามาดู Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง E Sportech Gear Auto ปี สองพันสิบแปด สีแดงๆ สวยๆ แบบนี้เงาๆ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู รอบๆคันกันก่อนค่ะ ตามมาเลย มาดูด้านหน้ากันนะคะ ด้านหน้า จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ขาวๆ ใสๆ แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับยางแม็กขอบ สิบห้า นะคะ เป็นสีไฮเปอร์ สีควันบุหรี่นะคะ แบบนี้ ของเดิมที่ติดรถมานะคะ มือจับเป็นโครเมียมทั้งสี่บานนะคะ แบบนี้ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ มีสเกิร์ตรอบคัน แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่า ยางจะเป็นของ Bridgestone นะคะ ยาง Bridgestone ขอบ สิบห้า นะคะ ยางแม็กขอบ สิบห้า สีไฮเปอร์ควันบุหรี่สวยๆแบบนี้นะคะ แม็กยางยังใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเลี้ยวจะติดอยู่ทางด้านแก้มซ้ายขวานะคะ มือจับเป็นมือจับโครเมียมแบบนี้ทั้งสี่บาน ด้านในจะเป็นสีดำ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีช่องใส่ของ เบาะจะเป็นเบาะผ้าสีดำ เดินตะเข็บสีแดง ตัดกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมาก เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ อัตโนมัติ มีช่อง ซี ดี ติดมาพร้อมกับตัวรถ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีแอร์แบ็กให้ด้วยคู่หน้านะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ แอร์แบ็กอยู่ที่พวงมาลัยด้วย เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตามมาเลยค่ะ ด้านหลังมือจับโครเมียมเหมือนกันนะคะ ภายในสีดำ กระจกปรับไฟฟ้า เบาะผ้าสีดำนะคะ เดินตะเข็บแดง สปอร์ตแบบนี้ วิวจากข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หลังคาสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะ ไม่มีรำ ไม่มีสกปรกนะคะ เราสปาให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้ อ่า เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันค่ะ ตามมาเลย ด้านหลังนะคะ อ่า จะสวยๆแบบนี้เช่นกันนะคะ สีแดงสดๆแบบนี้เลย เงาๆแบบนี้เลย ไฟท้ายเดิมนะคะ โลโก้เดิมชัดเจน Sportech Almera นะคะ มี park sensor อยู่ที่ด้านหลัง สาม จุดนะคะ ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคัน แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังด้วย เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะ กว้างขวางเช่นเดิมนะคะ เพราะว่าในส่วนของนิสสันก็จะใส่ของและค่อนข้างกว้างเหมือนเดิมค่ะ เรามียางอะไหล่ให้ มีแม่แรงให้นะคะ ครบเซตเหมือนเดิมนะคะ ภายในจะเป็นแบบนี้เลย ผู้เครื่องมือก็ครบเหมือนกันนะคะฝากระโปรงด้านบนจะประมาณนี้เลยนะคะ สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำ รับประกันค่ะ ซื้อรถกับเรา อ่า สวยๆแบบนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันค่ะ ตามมาเลย เดี๋ยวเราพาไปดูห้องเครื่องด้านหน้ากันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ด้านหน้านะคะ ไม่มีชนหนัก ไม่มีจมน้ำรับประกันนะคะ คันนี้ Nissan Almera มาพร้อมกับเครื่อง หนึ่งจุดสอง นะคะ ตัวนี้เครื่อง หนึ่งจุดสอง ประหยัดน้ำมันนะคะ แต่การใช้งานนี้ฟังก์ชันก็ครบครันเช่นเดียวกันนะคะ อ่า มีเพจแผ่นเพจให้ด้วย อันนี้ก็ติดรถมาตามปกติของรถยนต์จะต้องมีนะคะ ตัวนี้ไม่มีตัดต่อนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันนะคะ ตัวนี้ แบตเตอรี่ยังคงใช้งานได้ปกตินะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ระบบไฟฟ้าให้ลูกค้า สาม เดือนนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรี หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ หนึ่ง ปีเลย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เติมน้ำมันฟรีเต็มถังเลยก่อนส่งมอบลูกค้านะคะ ขับไปยาวๆเลยนะคะ และโปรโมชั่นก็มีของแถมให้ลูกค้าอีกมากมายนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย เราลดแลกแจกแถมให้ลูกค้าทุกๆคันค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ คันนี้ Nissan Almera เครื่อง หนึ่งจุดสอง E Sportech นะคะ ปี สองพันสิบแปด สีแดงๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ สปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะคะ ติดต่อมาได้ที่ตุ๊กตา ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด แปด เจ็ด สี่ แปด แปด นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอเลยนะคะ จะแอด Line มาทักทายกัน หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ กรณีลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศไทย สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะคะ ทางเราจะมีไฟแนนซ์บริการให้ท่านถึงที่ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านและที่ทำงานนะคะ บริการให้ลูกค้าฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ และถ้าลูกค้าต้องการฟรีดาวน์หรือออกรถศูนย์บาทเราก็สามารถจัดให้ท่านได้ค่ะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ